ยาต้มไฟอ่อนกรมวิธีปรุงยายาต้มรูปแบบการต้มไฟอ่อนยาต้มเป็นรูปแบบยาที่นิยมกันมากรูปแบบหนึ่งการจัดเตรียมตัวยาสมุนไพรได้ทั้งแบบสดและแห้งสารสำคัญต้องสามารถละลายน้ำได้ไม่เสื่อมสลายเมื่อถูกความร้อนการเตรียมเครื่องยานำเครื่องยาตามตำรับยามาทำความสะอาด โดยคัดแยกสิ่งที่ปนเปื้อนมาก,กับตัวยาเช่นนำไปล้างน้ำทำความสะอาดเอาดินฝุ่นผงและสิ่งสกปรกอื่นๆออกจากตัวยานำตัวยาที่ทำความสะอาดแล้วไปผึ่งลมให้แห้งย่อยขนาดของสมุนไพรให้มีขนาดพอเหมาะสำหรับต้มเพื่อให้น้ำสามารถซึมซาบเข้าไปในตัวยาและดึงเอาสารสำคัญออกมาได้เคล็ดไม่ลับการย่อยขนาดเครื่องยาเป็นขนาดใกล้เคียงกัน สามารถทำให้ยาต้มมีสารออกฤทธิ์มากับน้ำได้ดีขึ้นอุปกรณ์ที่ใช้ต้มยาโบราณน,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 นิยมใช้หม้อดินเผาปัจจุบันนิยมใช้หม้อหลายชนิดเช่นหม้อดินหม้อเคลือบหม้อสแตนเลสห้ามใช้หม้ออลูมิเนียมหม้อสังกะสีและหม้อเหล็กเนื่องจากอาจเกิดปฏิกิริยากับสารของสมุนไพรจนก่อให้เกิดพิษต่อร่างกายเตาต้มยา ใช้ได้ทั้งเตาถ่านและเตาแกส๊สตำรับยาสาธิตยาแก้ป่วงลิงที่มาคำพีแพทย์แผนไทยโบราณเล่มหนึ่งของขุนโสพิษบรรรักษ์ส่วนประกอบมเมล็ดมะกอกเปลือกส้มโอสุพันถันวิธีปรุงยาต้มไฟอ่อน 1>, 1. นำสมุนไพรที่เตรียมไว้ใส่ลงหม้อ 2. เติมน้ำให้ท่วมยา 3. ตั้งเตาต้มใช้ไฟอ่อนประมาณ20-30นาที 4. ครบเวลาปิดเตาร้องเอาแต่น้ำ โดยสถาบันการแพทย์แผ่นไทยกรมการแพทย์แผ่นไทยและการแพทย์ทางเลือก